โอเค สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ตุลาถึงวันที่ 21 พฤศจิกา วันนี้มาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ก็เป็นการอ่านแล้วก็ทำนายพยากรณ์นะคะ ดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้หมดนะคะ ลัคนาราศีได้หมด แล้วก็นี่เป็นการอ่านทั่วไป เป็นดวง general นะคะ ก็ คือมันเป็นอะไรที่มันเป็นสลับกันก็ได้ vice versa ก็ได้นะคะ โอเคนะ อ่าฮะ แล้วอะไรอีกนะ อ๋อ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ นี่คือการทำนายครึ่งเดือนแรกของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ โอเคค่ะ แป้งขอไพ่ดูขอไพ่ main energy หลักของชาวราศีตุลลัคนาตุลครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์2562 ค่ะ ครึ่งเดือนแรกค่ะ ครึ่งเดือนแรก ไพ่ main energy หลักของคุณค่ะ Justice อ่ะ ว้าว แป้งว่าคุณกำลังคิดจะตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ ในเรื่องความรักของคุณเนี่ย หรือคุณตัดสินใจไปแล้วแหละ นะ แต่เดี๋ยวมาดูว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้คุณเป็นยังไงคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ ตอนนี้คุณเป็นยังไงคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ Page of Cup โอเค แป้งว่าถ้าถามว่าในความสัมพันธ์ คุณได้มีการเริ่มต้นหรือว่าพูดคุย อุ๊ย ไพ่สวยจังเลยอะ คุณได้มีการเริ่มต้นหรือว่าพูดคุยกับใครคนหนึ่ง ด้วย บทสนทนาที่ดี บทสนทนาที่ตกลงกันได้ และเป็นบทสนทนาที่พึงพอใจในตัวของคุณเอง เนี่ยไพ่สวยมาก เดี๋ยวแป้งให้ดู คุณแป้งว่ามันเป็นการมอบความรู้สึกอะไรดีๆ เห็นไพ่ไหมคะ ไพ่ต่อกันเลยเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมคะ ผู้ชายคนนี้ยืน โอ้โห เป็นบทสนทนาที่ดีนะคะ และตอนนี้แป้งมองว่าตัวคุณเป็นดั่ง The Magician นะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุล คุณมีทุกอย่างเลย อยากแป้งมองว่าคุณน่าจะมองเห็นมิติมุมมองใหม่ของความรักแล้วว่าคุณจะดำเนินไปในทิศทางไหนนะคะ โอ้ว้าว ไพ่ Two of Cups เนี่ย แป้งว่าคุณดำเนินการนะ ดำเนินเส้นทางแห่งความคิดตรรกะหรือว่า logic ในการใช้ชีวิตคู่มาถูกต้องแล้วนะคะ ในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยมาถูกต้องแล้วนะ บางท่านคุยกับชาวราศีกัน บางท่านคุยกับธาตุน้ำนะคะ The Hermit ก็มา ใช่ มุมมองความรักของคุณมันถูกต้องนะคะ บางท่านคุยกับชาวราศีกรกฎ มุมมองความรักของคุณมันถูกต้องแล้ว มันเป็นแบบพระนะคะ ดูสิ แล้วความรักนี้มันมีความแบบเสน่หากันอย่างรวดเร็วด้วยนะ ระวังด้วยนะคะ แต่มันจะดำเนินกันไปอย่างปลอดภัย นะ ปลอดภัยที่สุดนะคะ แล้วอะไรอีกคะตอนนี้ คุณเป็นยังไงอีก แต่ถ้าถามในความรู้สึกลึกๆจริงๆ แป้งเข้าใจแล้วว่าทำไมคุณถึงดำเนินการให้มันแบบ ความรักของคุณหรือความรู้สึกของคุณเป็นในรูปแบบที่ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เพราะจริงๆแล้วคุณก็ห่วงความรู้สึกของตัวเองเหมือนกัน โปรเทคความรู้สึกของตัวเองเหมือนกันว่าปกป้องอะนะ ว่าแบบ ตัวฉันถ้าเอาใครเข้ามาในใจลึกๆ หรือว่าลึกซึ้งกับเขาเมื่อไหร่ ฉันคิดว่าตัวฉันจะเริ่มรับไม่ได้แล้ว รับไม่ไหวกับความรู้สึกนั้น เดี๋ยวจะเผลอใจแล้วก็ไปเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ Four of Cups มีคนมาอยากมอบคอมมิตให้คุณ แต่ตอนนี้คุณบอกโฮไว้ก่อนนะจ๊ะ โฮไว้ก่อนนะจ๊ะที่รัก โฮไว้ก่อนนะคะ โอเค แล้วคราวนี้มาดูว่าคนคนนั้นล่ะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ ชาวราศีตุล ลัคนาตุลค่ะ Nine of Cups เขารู้สึกดีกับคุณเลยนะคะ เป็น9ถ้วยนะ เป็น9ถ้วย แต่ในขณะเดียวกันเขาก็คิดไม่ต่างกับคุณว่า ก็คงอยู่กันในแบบ ในพื้นที่ของกันและกัน ก็เพียงพอแล้ว เท่านี้เขาถือว่าเขารับได้ ในข้อตกลงนี้นะคะ ใช่ Two of Pentacles เขาก็ยังชั่งใจอยู่แหละ นะคะ เขาชั่งใจอยู่ เขาชั่งใจอยู่ว่าจะไปดีไม่ไปดี จะไปจากคุณดีไม่ไปดี เพราะบางทีเขาก็ไม่เข้าใจความรู้สึกคุณเหมือนกันที่ว่า ไหนจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ แต่พอจะคอมมิตเข้าจริงๆก็ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มันเป็น Seven of Wands แป้งมองว่าเขาน่าจะเหมือน อยากไปข้างหน้ากับคุณ แต่มันไม่มีทิศทาง แต่เขาก็รู้แหละ เนี่ยนะคะ อยากเดินไปข้างหน้ากับคุณ แต่ข้างหน้าเนี้ยเป็นไง อะไรก็ไม่รู้รออยู่ แต่เขาก็ก็ไปด้วยกัน ไปก่อน มีบ้างที่เขากลับมาทบทวน ว่ามันจะดีไหมที่ไป มันจะดีหรือเปล่า แต่ไพ่ Lumination น่ะมาบอกว่าแป้งว่าไพ่ใบเนี้ยคือ มันคือความสงสัย นะคะ คือความสงสัย เขามีความสงสัยในความสัมพันธ์แหละ อย่างที่บอกถึงบอกว่าเขาลังเลไงนะ ขอไพ่เพิ่มให้กับ Lumination หน่อย คืออะไรคะ Lumination Six of Pentacles โอเค ถึงแม้ว่าเขามีความสงสัยอะไรบางอย่างในตัวคุณนะคะ หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่แป้งมองว่ามันเป็นทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับกันอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็มองว่ามันมีความสุขเหมือนกันนะ มันก็มีความสุขอยู่ตรงนั้นนะคะ โอเคค่ะ คราวนี้มาดูแนวโน้ม ความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลใน ครึ่งเดือนแรกนะคะ ครึ่งเดือนแรกนะ ครึ่งเดือนแรก ของเดือนกุมภาพันธ์ 2562 ค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ อุ๊บ2ใบเลย The Death จริงด้วยมันยังไม่จบ ถ้าในกรณีน่าจะมีแฟนเก่าเข้ามาคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในบางท่านบางคนนะ อย่างที่บอก มันเป็นการอ่านโดยรวม มันเป็นการอ่านที่ทั้งคนโสด คนไม่มีคู่ คนมีคู่ คนที่รอแฟนเก่าหรืออะไรมาดูได้หมดนะคะ คือต้องฟังแล้วก็จับประเด็นว่าใช่เราหรือไม่ใช่เรา แล้วไปแก้ไขปรับปรุงอะนะ โอเคค่ะ แนวโน้ม แป้งมองว่าอย่างนี้นะคะ ชาวราศีตุล แป้งว่าตัวคุณน่ะจะเด็ดขาดกับความรู้สึกมากขึ้นนะคะ จากที่เคยแบบ ระแวงจิตตกอะไรไปเรื่อยแบบ อะไรอย่างเงี้ยมาก่อนนะคะ แป้งว่าคุณกำลังแป้งโอเค อีกใบหนึ่ง คุณจะมีเรื่องหวาดระแวงนิดหน่อย ว่าแบบว่าคนที่คุยอยู่อ่ะจะมีคนอื่นหรือเปล่า ฉันจะต้องเสียหายหรือเปล่า หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีด้วยนะ มันจะเป็นความคิดที่ขังตัวเองอยู่แป๊บนึงอ่ะนะคะ ก็ เนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นความคิดที่เหมือนขังตัวเองอะแนวโน้มนะคะ อือฮะ ขอดู The Death หน่อยว่า reverse คืออะไร โอเค คนคนนั้นน่าจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณค่ะ แฟนเก่าใช่เลย ว้าว คนที่คุณรัก คนที่คุณคิดถึงอะนะคะ มันเป็นไพ่ The Death มันเป็น reverse มันยังไม่จบ เรื่องนี้ยังไม่จบ เรื่องนี้ยังไม่จบ แล้วก็เป็นไพ่ The Empress คนคนนั้น จะกลับเข้ามาค่ะ เห็นประตูที่เปิดอยู่ไหม นะคะ เขาจะเดินกลับเข้ามาหาคุณนะคะ จะเดินกลับเข้ามาหาคุณ แล้วอะไรอีกคะ เดินกลับเข้ามาหาคุณให้คุณเหนื่อยอีก ระวังด้วยนะคะ ไพ่เตือนมานะ ไพ่เตือนมานะคะ ใช่ เพราะว่า Wheel of Fortune มันเคลื่อนตัวและ การเคลื่อนตัวของ พื้นเปลือกโลก พื้นผิวเปลือกโลก <laughs> ล้อเล่นนะคะ การเคลื่อนตัวของดวงชะตามันได้เคลื่อนไหวแล้วค่ะนะคะ เขาก็เลยต้องกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็แป้งมองว่าในสถานการณ์ของคุณต่อไปคือ ตัวคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นค่ะ นะคะ อารมณ์ความรู้สึกคุณจะนิ่งมากขึ้นนะคะ และคุณจะมีความสุขกับตัวเองมากขึ้น ดูผู้หญิงคนนี้สิ เห็นไหมคะ ปลูกดอกไม้นะคะ มีความสุขนะ อือฮึ ขอไพ่คำแนะนำให้กับ Ace of Swords กับ The Moon หน่อย ที่คุณจะขังตัวเองเนี่ย ขอไพ่คำแนะนำหน่อยค่ะ ว่าต้องทำไง The Lover ค่ะ ไพ่บอกว่าไม่ต้องกลัวนะ ความรักดีๆ มันมีอยู่ตรงนั้น สิ่งที่เราคิด สิ่งที่เรา มองอ่ะ มันถูกแล้ว นะคะ ความรักดีๆ มันอยู่ตรงนั้น มันจะไม่มีความสับสนอะไรใดๆ ให้ต้องกังวลหรอกนะคะ ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆ โอเคค่ะ คราวนี้นะคะ มาดู การงานของชาวราศีตุล ลัคนาตุลนะคะ ว่าจะเป็นยังไง นะคะ โอเค การงานของชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ การงานของชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ การงานจ้า Two of Cups ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ทำงานต้องประสานงานกับคนอื่นเนี่ย มันจะมีเรื่องราวให้คุณต้องแบบว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกอะแบบ อ่ะยอมก็ยอมต้องยอมไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่คนเหล่านี้เขาก็ให้ผลประโยชน์กับคุณนะคะ ใช่ เขาเป็นเหมือนประตูสู่ความคิดความรู้สึกต่างๆ หรือเป็นมุมมองใหม่ๆที่ทำให้คุณรู้ว่าการทำงานเนี่ย มันมีมุมมองแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามา เป็นประสบการณ์ที่มาทบทวนมารีมายให้คุณเติบโตขึ้นนะคะ ใช่ แล้วเป็นสิ่งที่เยียวยาชีวิตคุณด้วยนะ เยียวยาการทำงานของคุณให้มันดีขึ้นด้วยนะคะ เนี่ยดูสิ เห็นไหม สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะคะ ในเรื่องงานนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ สิ่งดีๆกำลังเข้ามา เปิดประตูรับมันนะ โอเคนะคะ ขออีกใบหนึ่ง The Sun ว้าว ค่ะ The Sun สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา เงินทองต่างๆกำลังจะเข้ามานะคะ ติดอย่างเดียวแค่ว่า อย่าไปเครียดค่ะ อย่าไปฝังปมตัวเองนะคะ กับการพูดคุยหรือการประสานงานอะไรกับใคร จงมั่นใจค่ะ อยากเสนอโปรเจกต์อะไรก็เสนอ สิ่งดีๆ ประตูแห่งสิ่งดีๆกำลังจะเปิดรับคุณการงานการเงินค่ะ การงานค่ะ เห็นไหม เปิดรับเข้ามาแล้วนะ นะคะ โอเค คราวนี้มาดูเรื่องการเงินของชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุล แป้งเป็นคนหนึ่งที่มีตุลในตัวนะ รีบเลย โอเคค่ะ Queen of Cups ค่ะ การเงิน The Hermit ตอนนี้ โอเค The Hermit มาบอกว่าการเงินคุณนิ่งมาก และนิ่งอย่างเงี้ยถูกแล้ว เก็บเงินอย่างเงี้ยถูกแล้ว ตอนนี้แป้งมองว่าคุณน่าจะตระหนี่แบบ ไม่อยากใช้เงินอะ ซึ่งเป็นความคิดที่ถูกต้องนะคะ เป็นความคิดที่ถูกต้องค่ะ ถือถ้วยเอาไว้ เห็นไหม ถือถ้วยเอาไว้ เห็นไหมคะ ดูการเงินของมันดีกว่านะคะ ดูการเติบโตของมัน แล้วไพ่ Wheel of Fortune มา ไพ่ Wheel of Fortune คืออะไรคะ การเงิน ไพ่ Wheel of Fortune คืออะไรคะ การเงิน อาจจะมีบ้างว่ามีคนมาช่วยใช้เงินนะคะ ก็ดูด้วย โอเค การเงินของคุณถือว่าอยู่ในระดับ 9 ค่ะ เพราะ 9 ถ้วยออกมา การเงินของคุณเปลี่ยนแล้ว จากที่ทุกข์หนัก จากที่เคยแบบแย่เรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ เห็นไหม Knight of Cups Knight of Pentacles 9 ถ้วย ใช่ มันยังไม่ถึง 10 หรอก แต่คุณต้องพยายาม นะคะ แต่ 9 คือสัญลักษณ์ของสิ่งที่ดีแป้งว่านะคะ เห็นไหม 9 คือสัญลักษณ์สิ่งที่ดี คุณมีเงินเต็มไปหมดเลย คุณสามารถวางแผนได้ ใช้ชีวิตมีความสุขได้ รักตัวเองได้ บำรุงบำเรอในสิ่งที่ตัวเองอยากมีได้แล้ว นะคะ เพราะ Wheel of Fortune มันขึ้นมา แต่แป้งมองว่าตัวคุณน่าจะเก็บเงิน ซึ่งเป็นสิ่งที่ถูก ไพ่เตือนว่าถูกแล้วนะคะ ค่อยๆเก็บเงิน แล้วก็ เก็บเงินไว้เพื่อทำ โปรเจกต์ใหญ่ๆ ที่เราคิดเอาไว้ลึกๆดีกว่า นะคะ โอเคค่ะ คราวนี้มาดูไพ่ Oracle Card กันค่ะ ไพ่คำแนะนำของชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ มาดูกัน มาดูกัน อ่าฮะ เอาร้องเพลงอะ so hard happy ไง โอเค ว้าว ชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ อ่ะฮะอ่ะฮะ โอเค Property ค่ะ The universe is pouring is about and out to you be open to receiving. มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะไพ่บอกอย่างนี้เลยนะ จักรวาลกำลังจะมอบหรือว่าเทสิ่งดีๆให้กับคุณดูสิ คุณจงเตรียมตัวเปิดใจ เปิดตา เปิดหู เปิดตารับมันนะคะ แล้วก็ไพ่บอกว่า ทุกอย่างมันคือเหมือนการจบสิ่งเก่าและเริ่มสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ มันอาจจะช้า คุณอาจจะบอกว่าโหยสิ่งต่างๆกว่าจะผ่านมาได้ เหมือนคุณต้องแบบ มันเป็นฟีลที่แบบนั่งจิบกาแฟอยู่ตรงระเบียง แล้วก็แบบพูดกับตัวเองว่ากว่าจะผ่านมาได้มันไม่ง่ายเลยเนาะ แต่พออะไรที่มันยาก ผ่านมาได้แล้วสุดท้ายมันดูหอมหวานดีอะ คล้ายๆคำพูดของหนังเรื่องอะไรสักอย่างอะโอเคแป้งจำไม่ได้นะคะ แล้วก็ โอเค Undying love นะคะ The love you have share is eternal the gate of situation โอเค ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ บอกว่า ความรักที่คุณแชร์ the love you have share มันเหมือนเป็นพลังงานที่ มันทำส่งมอบไปถึงคนอื่น ซึ่งคุณควรทำอย่างนั้นน่ะถูกแล้วนะ เพราะการที่คุณส่งมอบพลังงานบวกให้คนอื่น พลังงานบวกเหล่านั้นก็จะได้รับกลับมาสู่เป็นการหล่อเลี้ยงจิตใจคุณ และทำให้ชีวิตต่างๆของคุณมันลงตัวมากขึ้น ไม่เครียด เหมือนกับว่า พอไม่เครียดเนี่ย สิ่งดีๆที่จะเข้ามาคุณก็พร้อมที่จะเปิดรับเขาได้อย่างเต็มที่นะคะ โอเคนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ก็ แป้งขอให้ ชาวราศีตุลโชคดีนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวแป้งจะใส่ไว้ให้ใน description box ข้างล่างนะคะ ก็ทุกอย่างก็เป็นไปตามคิว แล้วก็ตามระเบียบนะคะ อย่าเข้าใจแป้งด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้อยากได้เดี๋ยวนี้ ใจเย็นๆนะคะ ทุกอย่างเป็นไปตามคิวนะ บางทีเราคิดว่าเรามาดูดวงแล้วเนี่ย ฉะนั้นคิวที่เราได้มันก็ถือว่าเป็นดวงเหมือนกัน ถ้าคิดกันง่ายๆ แป้งอยากคิดง่ายๆ ไม่ต้องมี logic อะไรเยอะนะคะ เราอาจจะมาช้าหรืออะไรมันเป็นตามระเบียบของมันอยู่แล้วนะ เพราะแป้งคิดว่า เรื่องนี้แป้งอยากรักษาระบบให้มันดี ที่สุดนะคะ ถ้าเรามีระบบหรือรากฐานที่ดีชีวิตเราจะประสบความสำเร็จนะคะ โอเคค่ะ ฝากไว้เท่านี้นะคะ ชาวราศีตุลและลัคนาตุลนะคะ แล้วก็ชาวสองด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ วันนี้แป้งไปแล้วค่ะ บาย สวัสดีค่ะ